ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันนะครับผมนะก็ขอฝากกดติดตามช่อง ARGz กันด้วยนะผมนะถ้าใครยังไม่ได้ติดตามครับจิ้มที่ปุ่มนี้เบาๆครับผมจิ้มเข้าไปครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดทั้งหมดนะผมจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจากช่องของผมนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆนะก็ฝากกันด้วยนะครับผม ไปเรียบร้อย หากใครนะครับผมที่สนใจซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA Online สี่ แล้วก็ ไอ ดี เกม ROV นะผมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปซื้อขายกันทางไหนครับผมนะก็วันนี้เนี่ยผมมีช่องทางมานำเสนอครับผมนะในเฟซนี้เลยครับผมนะเฟซของแอดมินฟลินครับผมก็เป็นบริการซื้อขาย ไอ ดี เกมออนไลน์ผมมีทั้ง FIFA Online สี่ ROV ครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปที่แอดมินฟลินได้ผมรับรองว่าบริการดีประทับใจผมเครดิตแน่นฮะและที่สำคัญคือราคาเป็นกันเองครับผมถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับโอเคไปดูคลิปเลยครับผม ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผม ARGz กันอีกแล้วนะฮะวันนี้เราก็กลับมาอยู่เกม FIFA Online สี่ กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะกลับมาอยู่กับรายการการ์ดดองผยองเดชกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็เป็นซีซั่นที่สองครับผมสำหรับคลิปนี้นะการ์ดดองผยองเดชฮะเป็นซีซั่นสอง อี พี หนึ่งนะครับผมนะผมจะมาเริ่มแบบดองการ์ดทำทีมใหม่เลยนะฮะในคลิปนี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกไว้ในคลิปนี้เลยก็คือรายการการ์ดดองผยองเดชในซีซั่นสองนี้นะครับผมจะทำแจกนะครับผมคุณผู้ชมฮะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆกันด้วยนะครับผมนะเพื่อที่จะได้แบบเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับนะขอบคุณมากครับผมโอเคก็สำหรับในวันนี้เนี่ยการ์ดดองผยองเดชผมจะมาทำการเปิดการ์ดที่ดองไว้เหมือนเดิมนะครับนะก็เดี๋ยวว่าเราค่อยไปดูกันนะผมว่าการ์ดที่เราดองไว้เนี่ยเยอะขนาดไหนผมสำหรับ อี พี นี้นะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูการ์ดกันเนี่ยเราไปดูนักเตะที่ผมจะ ทำทีมในซีซั่นนี้กันก่อนดีกว่าครับผมป่ะไปดูกันก็นี่เลยนะครับคุณผู้ชมนะสำหรับนักเตะที่ผมจะซื้อเข้าทีมในซีซั่นนี้นะผมจะทำเป็นฟูลทีม BOE บวกห้านะครับผมนะเป็นตัวที่แบบเรียกว่า stat ดีๆแล้วก็ราคาไม่แพงมากแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเอาตัวที่แบบดังๆตัวที่คนใช้เยอะๆอะไรแบบนี้นี่คือมันค่อนข้างแพงนะผมคิดว่าผมน่าจะดองการ์ดทำไม่ไหวครับผมถ้าทำจริงมันก็น่าจะนานนะครับผมนะทำจนลืมนะครับผมนะเหมือนเอ่อซีซั่นที่แล้วผมที่ผมทำฟูบาซ่านะปาไปสามเดือนอะคนลืมหมดเลยนะครับผมนะดังนั้นนี่ผมจะเน้นตัวที่แบบไม่แพงมากแล้วกันนะพอได้แบบ อี พี หนึ่งตัวหนึ่งอะไรแบบนี้ก็ยังโอเคนะครับผมนะประมาณนั้นโอเคก็มาดูที่นักเตะกันก่อนดีกว่าผมนะกองหน้าผมเป็น ปี บี วี บวกห้าทั้งคู่ครับก็จะเป็นเอ่อดิซูบ้าครับผมใช่ปะวะมันอ่านว่าดิซูบ้าหรือว่ายูบาครับผมคือบางครั้งคนภาคเขาก็อ่านว่ายูบาผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมขออ่านว่าดิซูบ้าแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็เป็นตีมูปุกกี้นะผมนะยืนคู่กันครับผมที่ผมจะซื้อเข้าทีมนะก็สองตัวนี้นี่คือเป็นตัวอินดี้ครับผมอินดี้จัดๆเลยอ่ะซูบ้านี่คือจะเด่นในเรื่องของรูปร่างครับผมนะรูปร่างสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะตัวโคตรใหญ่แล้วก็มีรูปร่างหนานะน้ำหนักเยอะครับผมเรียกว่าแข็งแน่นอนครับผมตัวนี้แข็งแน่นอนแล้วก็ความเร็วพอมีด้วยนะครับ speed ต้นหนึ่งร้อยนะความเร็วเก้าสิบสี่ผม speed ต้นค่อนข้างเยอะนะเป็นตัวที่น่าจะวิ่งฉีกกองหลังพอได้อยู่เหมือนกันนะครับผมนะประมาณนั้นแล้วก็หม่งบอลดีมากครับหนึ่งร้อยสิบสี่กันเลยทีเดียวนะสำหรับเดซูบ้านะครับผมแล้วก็
Okay.
ปุกกี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ stat ค่อนข้างโอเคครับดูดีเลยทีเดียวนะดูดิ speed ต้นความเร็วมีครับผมความแข็งแกร่งพอมีครับเลี้ยงบอลดีใช้ได้ครับผมควบคุมบอลโอเคแล้วก็จบสกอร์หนึ่งร้อยสิบสองนะถือว่าเป็นตัวที่ ค่อนข้างจะแจ่มอยู่เหมือนกันครับน่าใช้ครับผมสำหรับปุกกี้นะแล้วก็ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กสองตัวผมเป็นฟาเบียนชาแล้วก็อากันจี้ครับผมนะสองเซนเตอร์จากนิวคาสเซิลแล้วก็ดอร์ทมุนด์นะครับผมนะยืนคู่กันครับผมสองคนนี้ก็ เป็นกองหลังที่รูปร่างค่อนข้างสูงนะไม่ได้สูงมากแต่ว่ารูปร่างสูงครับ <laughs> ประมาณนั้นงงปะไม่ได้สูงมากแต่ว่าสูงนะประมาณนั้นครับผมไม่งงเนาะโอเคก็ต้องบอกเลยว่าสองตัวนี้นี่คือผมคัดมาเพราะว่าหนึ่งเลยคือ stat มันดูมีทุกอย่างดีครับดูดิมีทั้งความเร็วนะสำหรับอากันจี้ครับความเร็วมีแข็งแกร่งมีครับผมแล้วก็ประกบตัวเข้าปะทะมีหมดครับสำหรับการเล่นเกมรับนะฟาเบนชาก็เหมือนกันครับผมนะแข็งแกร่งเยอะแต่ว่าความเร็วอาจไม่เยอะมากนะแต่ว่ามันก็ไม่ขี้เหร่ไงเข้าใจปะมันไม่ขี้เหร่ผมความเร็วก็เลยเอามาครับกระโดดสูงด้วยนะเข้าปะทะเยอะครับผมหม่งบอลดีครับประมาณนั้นนะสำหรับสองคนนี้ครับผมแล้วก็มีคริสเตียนอีริกเซนกับอีวานเปริซิตครับผมเป็นตำแหน่งกลางรุกนะที่ผมจะใช้ครับสองคนนี้นะก็เป็นกองกลางที่ถนัดสองเท้าทั้งคู่นะเหตุผลที่ผมเลือกมาก็เพราะอย่างนี้ผมนะมันถนัดสองเท้านะคือมันเล่นง่ายอะพวกที่มันถนัดสองเท้าครับนะเอามาแบบทำเกมยิงไกลแบบนี้น่าจะแจ่มครับผมสองคนนี้นะเปิดบอลก็ได้ครับแล้วก็ตำแหน่งกลางรับสองตัวผมใช้เป็นสกิโอบุสเกตแล้วก็ครีชูเวสครับผมนะหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักอ่ะตัวเนี้ยนะมันเคยอยู่ลีกสเปนด้วยครับอยู่กับทีมอะไรวะอยู่กับบาเลนเซียปะตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดไม่บาเลนเซียก็เซบีย่าครับผมนะทีมหนึ่งอ่ะชื่อเขาอ่านว่าครีชูเวียสนะครับคนนี้นะครับผมก็เป็นกลางรับที่
Okay.
stat เกมรับดีทั้งคู่นะแต่ว่าความเร็วนี่คือไม่ได้เด่นอะไรมากทั้งคู่นะครับประมาณนั้นนะเอามาแบบเป็นตัวเล่นเกมรับจ๋าๆเลยครับเอามาดักบอลวิ่งชนพอได้ครับนะสองตัวนี้แล้วก็มีเนลสันเซเมโดกับจอร์ดี้อัลบานะครับเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาจากบาร์เซโลนาทั้งคู่นะสองคนนี้นะก็เป็นตัวที่ stat ค่อนข้างดีสุดละใน เอฟ พี ประมาณนี้นะครับผมนะผมพยายามไม่ให้มันเยอะมากครับผมสำหรับแบ็กซ้ายกับแบ็กขวานะก็เลยได้เป็นสองตัวนี้มานะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูผมเป็นซิมงมิงโยเล่ครับผมนะอันนี้คืออดีตนักเตะหงแดงใช่ป่ะหรือว่าตอนนี้ยังอยู่วะใช่ป่ะวะตอนนี้ตอนนี้อยู่คลับบูธนะครับผมนะย้ายออกจากหงแดงไปแล้วนะครับ stat ก็ไม่ได้อะไรหวือหวามากครับผมนะแต่ว่า เอฟ พี เขาน้อยครับก็เลยเลือกมานะสำหรับซิมงมิงโยเล่นะครับผมนะก็ประมาณนี้ผมสำหรับนักเตะที่ผมจะซื้อเข้าทีมในซีซั่นนี้ผมสำหรับการ์ดดองผยองเดชนะครับเดี๋ยวเป็นว่าเราไปเปิดการ์ดแล้วก็ไปขายนักเตะมาซื้อกันดีกว่านะครับผมไปไปดูกันสำหรับการ์ดที่ผมดองไว้ในซีซั่นนี้ก็ได้มาประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนะถือว่าค่อนข้างเยอะครับผมนะอันนี้คือดองแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะครับสำหรับการ์ดทั้งหมดนี้นะครับแล้วก็มันยังมีที่ยังไม่ได้เปิดด้วยนะพวกลอตเตอรี่ผมเดี๋ยวขอเปิดเลยแล้วกันนะครับนะอันนี้คือผมเปิดไปบางส่วนแล้วนะอันนี้คือมันดองค้างไว้ประมาณสองวันล่าสุดมั้งนะเปิดให้หมดก่อนครับ skip ไปเลยครับผมขอตังค์ได้ไหมพวกเอ่อพวกลอตเตอรี่เนี่ยผมขอตังค์ดีกว่านะเพราะว่าการ์ดมันออกมามันก็ได้แบบแต่ตัวกากๆอะ <laughs> นะครับผมขอการ์ดตังค์ดีกว่าครับที่มันเป็นสิบล้านขึ้นน่ะได้เยอะกว่านักเตะอีกนะนี่ครับตังค์แบบนี้ดีนะ นี่ครับผมได้ตังค์มาสามใบนะครับสิบห้าล้านโอเคอยู่ ไปต่อครับผม skip เลยหุ้ยยี่สิบล้านออกนะเมื่อกี้ใช่ปะยี่สิบล้านออกแล้วก็ตังค์ไม่ได้เพิ่มเลยครับนอกนั้นเป็นการ์ดหมดเลยนะก็ได้อยู่นะครับแล้วก็มีลอตเตอรี่อันนี้ด้วยนะครับผมเปิดให้หมดครับเก้าอันเก้ากล่องครับ จูนบอลส์นะครับผม skip ไปโอ้โหตังค์เยอะครับผมอันนี้ตังค์เยอะอยู่นะได้อยู่เยี่ยม แล้วก็ต่อไปอันนี้ครับผมเป็นกล่องจากกิจกรรมครบรอบสองปีนะช่วงนี้มันก็มีกิจกรรมด้วยครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับผม ทำให้เรามีโอกาสได้แบบตังค์เยอะขึ้นนะครับไปเปิดทีเดียวเลยครับสามกล่อง skip ไปครับ โอ้โหได้การ์ดสุ่มมาหนึ่งแล้วก็การ์ดนักเตะนะครับผมแล้วก็มีอะไรอีกปะอันนี้มีอีกสามอันเลยครับเดี๋ยวเปิดก่อนละกันครับอันนี้ Legend ไท Silver ครับผม skip ไปเลยชอบลุ้นแบบ skip มากกว่านะครับผมโอ้โหการ์ดไม่ค่อยเท่าไหร่ครับการ์ดอันนี้เหลืออีกอันนึงครับสองกล่องนะไป เปิดไปครับรวดเดียวให้หมด skip เฮ้ยได้การ์ดบวกห้ามาโอเคครับผมได้ลุ้นเลยครับ multi-class นะถ้าได้แบบตัว hot แจ่มๆมานี่คือแจ่มเลยอ่ะนี่ครับผมมาลุ้นกันมาลุ้นกันอันนี้เดี๋ยวนั้นเหลือเจ็ดชิ้นอ๋อกล่องไม่มีกุญแจครับตกใจหมดนะนึกว่าเหลือให้เปิดอีก นะ <laughs> ครับผมโอเคก็เดี๋ยวว่าเรามาเปิดอ่าการ์ด บี พี กันก่อนเลยดีกว่าครับผม อุ้ยร้อยล้านอีกแล้วครับอุ้ยรู้สึกรวย <laughs> รู้สึกรวยจัดๆเลยครับคุณผู้ชมครับผมโอเคก็เดี๋ยวสำหรับการ์ดนี่ผมจะเปิดแค่ใบนี้นะส่วนใบอื่นนี่ผมจะตัดเลยแล้วกันเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะเลยครับผมคือถ่ายลงไปคนก็ไม่ค่อยดูอ่ะคนเขาก็กด skip กันทั้งนั้นนะครับผมนะเอาเป็นว่าผมจะเปิดแค่การ์ดบวกห้านี้แล้วกันนะครับผมมา มาลุ้นกันครับ ขอปี hot top top มาสักตัวหนึ่งนะครับผมมา สาม สองหนึ่งไปครับมาเว้ยมาหน่อยเว้ย วิ่งมาปีฮอตครับ เฮ้ยใครวะเนี่ยอิตาลีว่ะอิตาลีคันนาวาโร่เหรอ อู้ โอ้โห เป็นการดองการ์ดที่โคตรคุ้มครับผมคุณผู้ชมครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านโอ้โหรวยเลยครับผมโอเคเดี๋ยวไปขายเอามาสมทบทุนแล้วกันครับผมตัวนี้นะสำหรับคันนาวาโร่ครับผมนะเดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ผมเปิดการ์ดเสร็จแล้วก็ขายนักเตะเลยแล้วกันนะครับผมนะเอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับผม
A few moments later.
โอเคครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็เปิดหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับการ์ดของเรานะต้องบอกเลยครับว่า อี พี นี้นี่คือเรารวยแน่ๆครับ <laughs> นะเราได้ตัวหลักๆเด่นๆมาเป็นบาเลซี่สเตอร์ลิงครับผมเบนเซม่าครับมีป็อกบาบวกห้าด้วยนะคือมันมีการ์ดบวกห้าอีกประมาณ สองสาม ใบครับผมที่มันเป็นปีไม่ได้แบบ top มากครับผมเปิดได้ป็อกบามาแล้วก็ที่เด่นๆนะครับเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนี่ครับเด่นๆก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับผมแต่ว่าไม่รู้จะขายออกหรือเปล่านะครับตัวนี้ครับแล้วก็มีแวนเนอร์นะอะไรพวกนี้ครับแล้วก็พวกที่ขายไปแล้วก็จะมีเด่นๆก็จะเป็นเอ่อนี่ครับเป็นมัตเทอุสนะหนึ่งร้อยกว่าล้านครับผมมีรอยคีนมีอาเกโลมีโซล่านะครับประมาณนี้นะที่เราเปิดได้ครับผมตัวหลักๆเด่นๆนะครับใน อี พี นี้นะก็เป็นว่าเดี๋ยวเรามาขายแล้วก็รอให้มันแบบขายหมดเนี่ยแล้วเราค่อยมาซื้อตัวเข้าทีมมาดีกว่านะครับผมนะไว้เจอกันครับ โอเคครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้ผมก็ขายนักเตะออกได้เกือบหมดแล้วนะครับนะเหลือแค่บางตัวที่มันราคาไม่แพงมากนะครับก็ได้ M มาประมาณ สามพันสี่ร้อยหกสิบ ล้านนะครับผมนะก็ตีไปก็เข้าประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันยังเหลือตัวที่ยังขายไม่ออกด้วยนะครับผมนะคือตอนแรกนี่ผมคิดว่ามันจะได้สักประมาณ สี่พัน เอ็ม นะคุณผู้ชมครับผิดคาดว่ะเฮ้ยได้ไม่ถึงเป้าครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะก็เยอะแล้วผม สามพันสี่ร้อย เอ็ม อ่ะหนึ่งสัปดาห์นะถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวผมนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาหาซื้อดีกว่าผมนักเตะที่เราจะซื้อวันนี้ครับก็ผมตั้งใจว่าใน อี พี นี้เนี่ยผมจะซื้อเป็นกองหน้าก่อนนะครับเอาตัวที่มันมีขายก่อนแล้วกันครับผมนี่เลยนะตีบูพุกกี้แล้วกันครับส่วนบิซูบ้านี่ก็เดี๋ยวเอาไว้ อี พี ต่อไปแล้วกันนะเพราะว่ามันมันไม่มีขายฮะเดี๋ยวมันจะนานครับเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันครับตัวนี้ก็เอามาเล่นสายแทงทะลุช่องได้อยู่นะสำหรับตีมูปุกกี้ผมความเร็วพอมีครับตัวนี้ ก็จัดเลยแล้วกันครับนะตั้งใจว่าซื้ออยู่แล้วครับผม สองพันสามร้อยสี่สิบ ล้านนะครับตัวนี้นะโอเค จัดไปครับผมโอเคเรียบร้อยครับแล้วก็เหลือตังค์อีกพัน เอ็ม ซื้อใครได้บ้างวะเนี่ยพัน เอ็ม นี่ผมอยากได้เป็นอีเซนนะจริงๆแล้วแต่ว่าเขาจะขายให้เหรอไม่มันซื้อไม่ได้ด้วยดิครับ <laughs> เอาเป็นว่าซื้อเปริสิตแล้วกันครับกองกลางสักตัวหนึ่งเนาะ นี่ครับผมกองกลางครับกองหน้ากับกองกลางครับ อี พี นี้ตั้งไปประมาณแปดร้อยห้าสิบล้านครับโอเค จัดไปครับผมเดี๋ยวรอเขาขายนะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็อีกสองร้อยล้านเนี่ยซื้อตัวมาตีบวกดีกว่านะครับโกนะมิงโยเล่ครับผมโอเค จัดไปครับสามตัวนะ อี พี นี้ได้ปะวะได้ปะวะเนี่ยเหมือนจะได้นะเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเฮ้ยได้นะครับได้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับผมโอเค ตั้งไปก่อนแล้วกันครับมาสี่ตัวเลยแล้วกันครับผมนะมีมิงโยเล่มีเนลสันเซเมโดมีเอ่อตีโมบุกี้แล้วก็เปริสิตนะครับผมนะสี่ตัววันนี้นะครับเดี๋ยวเซเมโดกับเอ่อมิงโยเล่นี่ผมจะไปตีขึ้นบวก ห้า เอ นะครับผมนะก็รอดูกันว่าเราจะตีติดหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวยังไงเอาไว้เราไปเจอกันที่หน้าจัดทีมนะครับผมนะก็เอาไว้เจอกันครับ
Six and a half hours later.
อ่าก็เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะก็ได้มาประมาณนี้นะมีตีมูปุกกี้ผมที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวขอดู stat สิเอาเข้าทีมแล้วครับผมนะทีม color บวกสองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างแจ่มครับผม stat เขาครับผมน่าเล่นครับตัวนี้น่าเล่นมากแล้วก็เปริสิตนี่ก็ซื้อมาครับผมนี่เลยนะ stat ประมาณนี้ผมเอามาเปิดบอลทำเกมยิงเองก็ได้ครับตัวเนี้ยแล้วก็มีมิงโยเล่ครับผมที่ตีโคตรยากครับผมคุณผู้ชมครับตอนแรกนี่ผมตั้งใจว่าจะซื้อเป็นเซเมโดมาด้วยใช่ไหมแต่ว่าตีตัวนี้ไปตีตัวนี้มานี่คือแม่งไม่ติดสักทีครับจนต้องไปยกเลิกเซเมโดครับผมแล้วก็เอาตังค์ที่เหลือเนี่ยมาตีมันครับผมจนตังค์ผมเหลือแค่นี้เห็นปะดูมุมขวาบนครับเหลือแค่นี้แหละนะครับผม นะตีแม่งยากจริงครับผมนะมาติดรอบสุดท้ายผมตอนที่ผมจะหมดตัวแล้วอะแม่งแบบโคตรยากครับผมนะตัวนี้นะปะก็เป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่าคุณผู้ชมครับผมสำหรับ ฟูลทีม BOE ในวันนี้นะครับจะเรียก full team ได้เหรอวะเนี่ยมันยังไม่ full นะเอาเป็นว่า อี พี แรกครับผมนะสำหรับ อี พี นี้ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าครับผมไปกันเลยฮะมาครับผมนัดแรกคุณผู้ชมครับเจอ full ลิเวอร์พูลเลยว่ะแล้วก็ rank ไม่ได้สูงมากด้วยนะครับผมนะน่าจะสบายอยู่แหละนะครับผมแต่ว่าทีมเขาโหดได้นะนะครับผมมาดูกันว่าเราจะชนะได้หรือเปล่านะครับไปลุยครับเริ่มเขี่ยกันเลยครับผมเลวานนะเป็นคนเขี่ยมาที่ตีมูปุกกี้ครับผมโอ้โห ทรงผมพี่แกในเกมนี่คือแบบค่อนข้างจะแวววับทีเดียวนะครับผม <laughs> หัวแกนี่แบบ น่าเอามือเป็นรูปจริงๆครับ แทงมาที่บุสเกตครับผม ปุกกี้ชี้จ่ายติดว่ะบุสเกตแต่ว่าเปริซิตยังได้เปริซิตยังได้ครับ มันมันดูแบบเฮ้ยได้แล้วปั่นเลยปุกกี้ โอ้โห เริ่มมาก็ยิงเลยครับผมนัดแรกครับเดบิวต์ว่ะ มาว่ะตีมูปุกกี้ครับผม สวยยิงสวยด้วยนะยิงโค้งๆครับผมลูกนี้ มาหนึ่งศูนย์ เปริซิตครับเปริซิตโชว์ เปริซิตหมุนมาสวยครับผมหลบมาได้ครับ ตอกส้นมามาเองครับผมไปตีมูปุกกี้มาเข้าตรงกลางดิ คืนมาที่ตีมูครับผมจะเล่นกันอยู่สองคนครับทั้งทีม <laughs> ไม่ไม่ได้ด้วยนะ มาแล้วครับ โอ้ยโอ้โหลูกนี้เขาพลาดเองเขาพลาดเองได้ไหมเฮ้ยเชียร์ละ เชียร์แล้วครับโอ้โหโดนยิงเฉย <laughs> ประมาทเกินน่ะลูกนี้โอ้โหพี่เซิร์งสเตอร์ลิดครับยิงเข้าไปว่ะ ฟูลิเวอร์เขาก็เอาอยู่นะเนี่ยโอ้โหปุกกี้ครับ มาทางเดิม ไปแล้วครับตีมูปุกกี้ เตี้ยๆสั้นๆป้อมๆนะครับ ดึงไว้ก่อนไปดิปุกกี้มึงจะมาทางเดิมทำไมวะ มาที่ปุกกี้ครับปุกกี้หลุดมาจังหวะนี้ดึงแล้วก็ปั่น ติดเซฟว่ะ บักไกโจโก้ซ้ำก็ไม่ได้แต่ปุกกี้เก็บบอลได้ครับปุกกี้ปุกกี้ปุกกี้มาปุกกี้พลิก ปุกกี้พลิกเข้าขวาปั่นตรงตัวครับผมไม่ได้ประตูที่สองของตัวของเจ้าตัวนะครับ มาที่ปุกกี้ครับฝากหน่อยครับฟอสเบิร์ก ไปที่ปุกกี้ต่อเลยกระชากเลยครับผม มาที่ตีมูปุกกี้ครับ โอ้โหโลไดเว่นช็อตลูกนี้อย่างคมอ่ะโอ้โหกองหน้าระดับตำนานชัดๆครับผม โรนัลโดก็โรนัลโดเลยครับเจอตีมูปุกกี้เข้าไปนี่คือต้องชิดซ้ายอ่ะบอกเลยครับ แม่งแบบยิงคมจัดลูกนี้ครับ <laughs> โคตรอวยเลยว่ะมาปุกกี้จะแฮตทริกหรือเปล่าครับวันนี้ เอาจะหลบสามเอาหลบสามโอ้โหมาได้เฉยว่ะนี่ครับความโกงของปุกกี้ครับผม <laughs> อวยไปไหนวะเนี่ย เอามาเองครับไม่เข้าเลยครับผมไม่เข้าผมมานะ ผมปั่นนะครับปั่นติด ปั่นติดฟานได มาเปิดบอลหน่อยครับเปิดให้ปุกกี้เลยแล้วกันจังหวะนี้ ปุกกี้ไม่ได้มงแต่ว่ายังเพื่อนยังได้ครับ ส่งมาที่ฟอสเบิร์กล้ำหรือเปล่า ไม่ล้ำครับ ปุกกี้ครับผม ปั่นปุกกี้จัดๆเปนิซิตผมไปไหนแล้ววะเนี่ย หายหน้าหายตาเลยนะตอนนี้ ปุกกี้ครับยิงลูกนี้ครับ ติดเซฟอีกแล้ว กะเอาทุกอย่างอะวันนี้ปุกกี้อะ เปิดมุมครับจังหวะนี้ฟอสเบิร์กเปิดเข้ามา เอ้าใครโหม่งวะน่ะ เลวานหรือปุกกี้วะเนี่ย ปุกกี้นะครับผม โอ้ยังได้ลูกที่สามได้แบบงงๆด้วยครับลูกนี้ครับนึกว่าเลวานโหม่งครับโอ้โห ฉุดเขาไม่อยู่จริงครับผู้ชายคนนี้ <laughs> แม่งยังไงก็ได้ยิงว่ะเอาเรื่องจัดๆว่ะ จริงๆมันยิงไกลได้เลยนะเพราะมันถนัดสองเท้ามันยิงมุมไหนก็ได้ครับผมก็ลืมไปผมลืมว่ามันถนัดสองเท้าเนี่ยเลือกมาเองแท้ๆครับแล้วโดนสวนมาตรงนี้โดนปะโอ้โหโดนเลยว่ะเขาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับพี่เซิงอีกแล้วนะ <laughs> ทำไมไม่เซิงวะเนี่ยยิงแล้วอ่ะไม่เท่เลย เอมี่ฟอสเบิร์กเข้าตรงกลาง แทงยาว ปุกกี้ดึงสวยหลบมาได้ครับ คงจะม้วนมาครับผมโอ้ไม่ฟาวด้วยนะยังได้อยู่ครับปุกกี้ลุกปุกกี้ลุกปุกกี้ลุก ตบเข้ามาโอ้โห ย้อนหลังปุกกี้ จะได้อยู่แล้วปุกกี้เพื่อนมามาคืนไป ปั้นมึงสุดๆแล้วอันเนี้ย เข้าขวายังยิงโอ้โหติดเซฟหรือวะ ลูกที่สี่ไม่มาครับผมตีมูปุกกี้เปริสิตไปแย่งเปริสิตได้ไหม ดักไว้ดักไว้โอ้โหแม่งดักพลาดครับ จังหวะสุดท้ายเอาดักได้แต่ไม่ได้ What the fuck น่าจะจบเกมนะจังหวะนี้ครับผมเอ้าอะไรเนี่ยไม่ใช่โดนนะไม่เอานะไม่เท่นะ ถ้าโดนนี่คือไม่เท่เลยนะ โอ้โหนึกว่าโดน <laughs> โอเค น่าจะจบเกมแล้วแหละครับผมจังหวะสุดท้ายแล้วนะครับ อธิบากายโยโก้ครับผมเป่าจบเกมไปผมจะมาการครับผมนะก็เรียบร้อยผมตีมูพุกกี้ก็แฮตทริกไปครับลงนัดแรกนะเอาเรื่องจะจัดนะผมบอกเลยนะตัวนี้ โอเคนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับซีรีส์การ์ดดองผยองเดชในซีซั่นที่สอง อี พี แรกนี้นะครับคุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าครับผมนะผมนี่ค่อนข้างจะชอบตีมูปุกกี้มากทีเดียวนะครับแม่งแบบเป็นตัวที่เก่งใช้ได้เลยนะคุณผู้ชมนะอยากให้ไปซื้อมาลองใช้กันดูนะครับผมเป็นตัวอินดี้ที่เรียกได้ว่าเก่งใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับปุกกี้นะแนะนำครับผมตัวนี้ไปซื้อมาใช้กันซะนะครับโอเคประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ถ้าใครกดไลค์แล้วดูแล้วก็ฝากติดตามซีรีส์การ์ดดองผยองเดชซีซั่นที่สองใน อี พี ต่อไปกันด้วยนะครับนะอย่าลืมนะครับว่าซีซั่นนี้นี่คือผมทำแจกนะครับผมถ้าใครดูบ่อยก็อาจจะมีสิทธิ์ได้ลุ้นแบบ ไอ ดี นี้มากขึ้นนะผมนะก็ฝากติดตามกันเยอะๆด้วยนะผมแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆด้วยนะครับนะโอเคสำหรับที่นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะผมนะเดี๋ยวเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะก็ขอลาไปแล้วผมวันนี้ครับสวัสดีครับ